สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราอาบน้ำชำระล้างร่างกายแล้วนะคะ เราก็จะมาลงครีมตัวนี้นะคะ เป็นวีต้าสกินนะคะ เป็นวิตามินนะคะ เป็นวิตามินสร้างอะไรเขาเรียกว่าอะไร สร้างภูมิคุ้มกันให้ผิวหน้าแข็งแรงนะคะ อันนี้คือใบหน้าของเรานะคะ อันนี้ก็คือรอยสิวนะคะ อันนี้ก็คือสิวนะคะ ที่เกิดขึ้นจากเป็นวันนั้นของเดือนนะคะ จะมีสิวใหม่เกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเขาแห้งไปเองนะ เห็นไหมไม่เป็นหัวนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆยุบไปเองนะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็ลูบไล้ให้ทั่วใบหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา อันนี้เราจะมาทำวิธีนวดหน้านะคะ หลังจากที่เราลงครีมตัวนี้นะคะวีต้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเมื่อเราทาครีมให้ทั่วใบหน้านะคะ เราจะมาสอนวิธีนวดหน้าแบบเบสิกง่ายๆง่ายๆนะคะ เราก็ทำมาได้สัก 2-3 วันติดแล้วแหละ เรามีความรู้สึกว่าหน้ากระชับขึ้นนะคะ เห็นไหมนะคะ หน้ามีความกระชับขึ้นนะคะ อันนี้นะคะทำแบบนี้นะ เอาฝ่ามือของเราตรงนี้นะคะ อุ้งมือตรงนี้นะคะทำแบบนี้นะคะ 1แล้วก็มาหยุดตรงนี้นะคะ นี่นะคะ มาหยุดตรงนี้นะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ 10 ครั้งนะคะทำยกขึ้นไปยกขึ้นไปตามรอยผิวหนังของเรานะคะรูขุมขนนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะคะ ตรงระหว่างตรงนี้นะคะ นี่นะคะ 10 ครั้งเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ทั่วใบหน้านะคะเริ่มจากตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 5 หก เจ็ด แปด เก้า 10 นะคะ ทำเบาๆนะคะ ไม่ต้องแบบลงน้ำหนักแรงนะคะ 10 ครั้งแล้วใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ตรงนี้เลยนะคะ ตรงดวงตาของเรานะคะ เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นะคะ เห็นไหม ทำหลังจากที่เราทาครีมแล้วนะคะ ทำให้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วก็ทำขึ้นแบบนี้ด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แบบนี้นะคะ หน้าผากเราก็ทำขึ้นแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 นะคะ นี่เห็นไหมคะ ทำให้ทั่วใบหน้า ทำทุกวันนะคะ จะทำเช้าทำเย็นก็ได้นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ เมื่อเราทำแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ทำแบบนี้อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แบบนี้นะคะ ปัดขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกันตรงนี้เหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 แบบนี้นะคะ นี่คือการนวดหน้าแบบเบสิกเบสิกนะคะ แล้วก็ดวงตาเหมือนกันนะคะ หนึ่ง นะคะ ตรงคิ้วเราเหมือนกันนะคะ นะคะ แบบนี้นะคะ หน้าผากเหมือนกันนะคะ 10 ครั้งนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ นี่เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งใช่ไหม ข้างนี้เหมือนกันนะคะ ทำเหมือนกันนะคะ ทำให้เหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ หน้าเราจะได้ไม่หย่อนข้างหนึ่ง ไม่ยกข้างหนึ่งนะคะ 5 6 7 8 9 10 ฝั่งละ 10 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำแบบนี้นะคะ ดวงตาเหมือนกันนะคะ ดึงออกไปเลยให้มันมาจดอยู่ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงคิ้วเหมือนกันนะคะ การนวดหน้าแบบนี้นะคะ มีประโยชน์คือ 1 ช่วยยกกระชับใบหน้านะคะ ไม่ให้หย่อนคล้อย ให้ครีมที่เราใช้นะคะ ซึมซับเข้าสู่ใต้ผิวหนังได้ดี แล้วก็ไม่ทำให้เป็นฝ้า เพราะว่าเมื่อเรานวดหน้าแบบนี้นะคะ เลือดบนใบหน้าของเราจะหมุนเวียนได้ดีนะคะ จึงไม่ทำให้เกิดฝ้านั่นเองนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ปรับใช้กันดูนะคะ ทุกวันนะคะ หรือว่าจะทำเช้าหรือว่าแต่ตอนเย็นก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวเองนะคะ ก็บางครั้งก็ทำทั้งเช้าและเย็น บางครั้งก็ทำแต่เช้า บางครั้งก็ทำแต่เย็นนะคะ แล้วแต่ว่าจะสะดวกเวลาไหนนะคะ แต่ถ้าสะดวกก็คือทำทุกวันให้สม่ำเสมอนะคะ จะเห็นผลลัพธ์ที่ดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือทำบ้างไม่ทำบ้าง <laughs> นะคะ แต่ว่าขนาดทำบ้างไม่ทำบ้าง คือเวลาเราไม่ค่อยจะนี่เท่าไหร่นะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าเมื่อเราทำแล้วนะคะ หน้าของเรากระชับนะคะ ครีมที่เราทานะคะ มันจะซึมซับเข้าสู่ใต้ผิวหนังได้ดีนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ 30 นะคะ อายุ 30 นะ 30 บวกบวกนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ รอยสิวนี่มันเกิดจากสิวสเตียรอยด์นะคะ ซึ่งเกิดมาจากเมื่อนานมาแล้วนะคะ เราจะไม่เล่าอีกนะคะ ตัวนี้นะ อันนี้คือสิวประจำเดือนนะคะ เพราะว่าเราเป็นวันนั้นของเดือนนะ ถ้าเราเป็นวันนั้นของเดือนเราจะมีสิวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขาจะหายเองไม่ต้องตกใจ อันนี้คือรอยแผลเป็นนะคะ ที่เกิดจากสิวสเตียรอยด์นะคะ ที่เราแพ้สารสเตียรอยด์นะคะ แต่ว่าตอนนี้สิวพวกนี้หายไปแล้วนะคะ เหลือแต่รอยแผลเป็นนะคะ ตอนนี้เราก็ค่อยๆรักษาไปนะคะ รักษาตามธรรมชาตินะคะ ให้เขาหายเองนะคะ ส่วนตัวครีม ช่วยให้ผิวหน้าแข็งแรงนะคะ รูขุมขนกระชับนะคะ เห็นไหมว่ารูขุมขนของเรากระชับ ไม่มีสิวที่จมูกนะคะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ หลังจากที่เราใช้ตัวนี้นะคะ คือไม่มีสิว เห็นไหม เราจะไม่มีสิวเสี้ยน แต่ก่อนนี้เราจะเป็นคนมีสิวเสี้ยนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีสิวเสี้ยน แล้วก็รูขุมขนก็กระชับเล็กลงนะคะ หลุมสิวก็ตื้นนะคะ ตรงที่บางจุดอาจจะยังลึกอยู่ เพราะว่าหลุมสิวเขาลึกต้องใช้เวลานานนะคะ สภาพผิวของแต่ละคน เราจะใช้เวลารักษาไม่เหมือนกันนะคะ เราจะเปรียบเทียบกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะมีแผล การเสียหายจากการเกิดจากแพ้สารสเตียรอยด์สารเคมีต่างๆ มาไม่เหมือนกันนะคะ อย่างนี้ก็คือเกิดหนักมากนะคะ แต่ก่อนนี้จะหนักเป็นสีดำเข้มเลยนะคะ รูขุมขนก็ลึกมาก แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็สิวนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าโดยรวมแล้วนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ อย่างเห็นได้ชัดนะคะ ด้วยตัวนี้นะคะ ฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจด้วยนะคะ วีต้าสกิน สิวหายหน้าใสขึ้นแน่นอนนะคะ รูขุมขนกระชับทันทีนะคะ หลังจากที่ใช้จะเห็นผลนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับระยะเวลาแล้วก็สภาพผิวของแต่ละคนด้วยนะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ